สุดหา เด็กหญิงพชรพรศรีละคร เด็กหญิงปวริสากนิษฐสุนทรค่ะ ต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ เป็นเด็กหญิงทันชนก เจิงสูงเนินนะคะ เด็กหญิงนัดดาไมวงศ์ เด็กหญิงชนนิชาสองสีนะคะ เก่งมากเลยลูกชนนิชา ลูกเพื่อนคุณครูเอง ต่อไปชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เดินไปรอที่คุณครูต้าเลยนะคะ เป็นกิจกรรมคัดลายมือชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เด็กหญิงพิชยธิดากันถัด เด็กหญิงไอยาแหนสูงเนิน เด็กหญิงสิราวันสาลีค่ะ เด็กๆ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ต่อไปเป็นกิจกรรมระบายสีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เด็กหญิงภัทรกัญญาสุขศรีนวล เด็กชายนิติกรเวชยันต์ เด็กชายบุญรักษาท่อนทองแดงนะคะ สำหรับผลงานเด็กๆ เราก็จะมีโชว์ไว้ด้านหน้าห้องประชุมแห่งนี้นะคะ